เป็ดณสวรรค์สามสาวเสียชีวิตและได้มาอยู่ที่เนี่ย ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์พวกเจ้าจะได้อยู่อย่างสงบสุขที่นี่มีกฎข้อเดียวคือห้ามเหยียบ
เอ๊ะ เอ๊ะ เป็ดเหรอ เอ๊ะ
และเมื่อเข้าประตูสวรรค์ไปแล้วสามสาวก็เข้าใจเพราะเมื่อเข้าไปเจอแต่เป็ดเต็มไปหมดเลย
ไอ้สเทน
อืม เมื่อเจ้าเหยียบเป็ดแล้วเจ้าจะถูกผูกติดกับผู้ชายผู้นี้ชั่วนิรันดร์ อืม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  และแล้วเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ผ่านผ่านดิ หญิงสาวคนที่สามที่เหลือจึงพยายามอย่างมากที่จะไม่เหยียบเป็ดเป็นอันขาด และเธอก็ทำสำเร็จ มาทางนี้สิสาวคนที่สาม
คุณเทวดา
อืมถูกต้อง ตามมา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 
หล่อเลิศ
เจ้าทั้งสองจะถูกผูกติดกันชั่วนิรันดร์ ดูท่าจะเอาไม่ออกจริงๆฮะ
ไม่ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ เราถึงได้มาผูกติดกันแบบนี้
ไม่รู้สิ รู้แต่ว่าผมอะเหยียบเป็ดมา <coughs> โอ้โหสะอึกสำลักในความสวยงามขอปิดไว้เหมือนเดิมแล้วกันนะ และเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ นะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์เท่านั้นไม่ได้มีเจตนาจะแสวงหาผลกำไรแต่อย่างใดโอเคเข้าใจตรงกันนะ เพียงแต่ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมเลื่อนเมาส์ไปกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามความฮาใหม่ๆด้วยนะครับ